ไป search หาเนี่ย ก็ไม่รู้ที่คนแนะนำเนี่ยถูกถูกผิดผิดมั่วไปหมดนี่แบบเฮ้ยมีไอเดียเฮ้ยอยากทำคลิปเรื่องนี้จังเลยอะไรอย่างเงี้ยเออจำไว้ก่อนกลับถึงบ้านลืมทุกคน ใช่บอกเบอร์ได้แต่สมมติถ้าวันหนึ่งแบบมีผู้ชายมาอยู่ต่อคิวอยู่ข้างหลังแล้ว ฉันไม่อยากจะพูดเบอร์นึกออกว่ามันเป็น privacy ทุกคนพบกับรายการรีวิวห้าร้อยนะคะ สำหรับ อี พี นี้นะเราก็จะมาในหัวข้อ ห้า แอปตัวช่วยดีๆบนมือถือของฟรีและดียังมีบนโลกจ้า ก็อย่างที่ทุกคนทราบกันเนาะว่า อ่ามือถือเนี่ยก็เป็นอุปกรณ์ไอ้มือถือเอามือถือขึ้นมาก่อนอย่างที่ทุกคนทราบกัน <laughs> ว่ามือถือเนี่ยก็จะเป็นอุปกรณ์หลักในการใช้ชีวิตของคนเราเนาะตอนนอนก็ไว้ข้างๆทำงานคือถือไว้ตลอดไปเข้าห้องน้ำก็ต้องไป คือแทบจะแนบชิดติดร่างกายฝังชิปเข้าไปร่างในร่างกายเออเอานอกเรื่องไปอีก นั่นแหละ <laughs> แล้วก็จะบอกว่าปกติแล้วเนี่ย แอปส่วนใหญ่นะคะที่มีในมือถือของคนส่วนใหญ่นะก็จะปฏิเสธไม่ได้แล้วว่ามันจะเป็นแอปแบบ เพื่อความบันเทิง YouTube นะโซเชียลมีเดียพวกแบบ Facebook Instagram พวกนี้ซอฟต์แซส่วนใหญ่เนาะทีเนี้ยหลายๆคนที่ใช้มือถือเนี่ยก็อาจจะยังไม่รู้ว่าเฮ้ยมันยังมีแอปตัวช่วยดีๆซึ่งแบบช่วยให้เราแบบใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นใช้ชีวิตได้ราบรื่นแล้วก็ และที่สำคัญนะคะแอปที่จะมาแนะนำในวันนี้ก็จะเป็นแอปที่แบบดาวน์โหลดได้ฟรีด้วยค่ะทุกคน โอ้ my god ถูกใจทุกคนแน่นอนเพราะว่าไม่ต้องเสียเงินอะไรเลยเนาะทีนี้วันนี้ก็ก็อย่างที่บอกนะว่าจะมีทั้งหมดห้าแอปนะคะ เราก็จะแบ่งเป็นตาม category ต่างๆเนาะก็ เดี๋ยวมาดูแอปแรกก่อนเลยเนาะที่เป็นตัวช่วยทางด้านสุขภาพนะคะก็ที่อยากมาแนะนำวันนี้เลยก็คือปิ๊ง แอปนี้เลยนะคะ doctorme ค่ะก็หลายๆคนก็อาจจะเคยได้ยินชื่อนะเพราะว่าแอปนี้ก็ค่อนข้างจะดังอยู่แต่ไม่แน่ใจว่าเฮ้ยเคยโหลดมาลองหรือยังถ้าไม่เคยโหลดอะลองมาลองเล่นอะก็ลองโหลดมาดูเพราะว่าตัวนี้มันน่ารักมากเนี่ยพอพอเราโหลดเข้ามาปุ๊บเป็นอย่างนี้ใช่ไหมมันก็พอตอนเรา login ก็จะมีให้เราเลือกตัวละครน่ารักสดใสนะเป็นผู้หญิงผู้ชายผมสั้นผมยาวเป็นเด็กก็เลือกตัวละครเสร็จ ก็จะมีโหมดหลักๆที่เราลองเล่นดูเนาะก็จะมีเป็นสองโหมดเนาะจะเป็นโหมดปฏิทินบันทึกข้อมูลสุขภาพก็คือเช่นแบบวันนี้ในในแอปเนี่ยก็จะถามว่าวันนี้คุณสบายดีไหมอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ถ้าเราแบบ สบายดีแล้วก็บอกว่าอืมสบายดีแต่ถ้าเราไม่สบายดีเราก็บอกได้นะว่าเฮ้ยเราเป็นอะไรมันก็จะมีให้เราเลือกหลายแบบ ว่าเอาปวดหัวไอมีไข้นู่นนี่นั่นแล้วก็บันทึกบันทึกบันทึกไปพอเราบันทึกลงไปเนี่ย นอกจากจะบันทึกเฉยๆเนี่ยมันก็จะมีคำแนะนำด้วยเช่นสมมุติอย่างนี้ใช่ไหมเราบันทึกไปว่าเราปวดท้องซึ่งมันเราปวดจริง ไม่ได้โกหก คือวันนั้นเราปวดท้องเขาก็จะบอกว่าปวดท้องอาการเป็นยังไงมาดูกันก็จะอธิบายว่าไส้ติ่งอยู่ตรงไหนลำไส้อยู่ตรงไหนเพื่อจะได้เราจะได้ไม่ต้องแพนิคว่าเฮ้ยไส้ติ่งหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่จริงๆแล้วคืออาจจะกินเยอะไปเฉยๆอาการที่เป็นบางทีปวดก็มีหลายแบบเนาะซึ่งจะแบบคร่าวๆจะได้ไม่ต้องวิตกกังวลแล้วก็จะมีแนะนำยาแก้ปวดแบบยาแก้ปวดเกร็งท้องอะไรอย่างเงี้ยคือแนะนำยาแบบง่ายๆสามารถสามารถให้เราแบบว่าเออเผื่อแบบปวดไม่ไหวก็ลองไปถามหายาตัวนี้ดูไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยน่ารักดีซึ่งข้อมูลเขาก็คือไม่ได้แบบ ไม่ได้ไม่ได้อ่านเข้าใจยากคือเป็นข้อมูลแบบเข้าใจง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วตรงเนี้ยตรงปฏิทินบันทึกสุขภาพเนี่ยเรามองว่าแบบเวลาที่ผัวพอเราป่วยไปหาหมอเนี่ยเรามีปฏิทินบันทึกสุขภาพอยู่หมอถามว่าเป็นมาตั้งแต่เมื่อไหร่มีอาการยังไงบ้างเราจำไม่ได้ใช่ไหมเราก็เปิดปฏิทินกลางเลยว่าเฮ้ยอะไรยังไงเราเป็นอะไรวันไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ ก็จะเป็นตัวช่วยได้อีกทางหนึ่งนะคะแล้วก็ช่วยให้เราประเมินสุขภาพเบื้องต้นได้ก่อนว่าเฮ้ยอาการอย่างนี้มันหนักไหมนะหรือมันยังไม่หนักถ้ายังไม่หนักอ่ะแอปก็จะช่วยให้เราดูแลสุขภาพเบื้องต้นได้ด้วยว่าเออเรานู่นเรานี่เรานั่นสิอ่ะแล้วนอกจากตรงที่เป็นแบบที่บันทึกข้อมูลสุขภาพเนี่ยเขาเขาจะยังมีเป็นหน้าที่เป็นข้อเป็นเหมือนคู่มืออ่ะคู่มือดูแลสุขภาพดีอันนี้คือดีมากอันนี้คือตัวชูโรงของเขาเลยเพราะว่าคู่มือดูแลสุขภาพของเขาเนี่ยก็จะบอกว่า เออ อ่าถ้ามีมีแยกเป็นหมวดปฐมพยาบาลเนาะแล้วก็มีแยกเป็นหมวดดูแลสุขภาพมีหมวดโรงพยาบาลด้วยโรงพยาบาลโรงพยาบาลที่ใกล้เราแล้วจะดูว่าเฮ้ยแล้วเป็นอะไรยังไงเราไปโรงพยาบาลตรงไหนใกล้สุดถูกไหมหมวดปฐมพยาบาลสมมติว่าเราเจอใครเป็นอะไรแต่เราอยากจะช่วยแต่เอาไม่มีความรู้ลองกดตรงนี้ดูช่วยก็ช่วยเขาได้นึกออกไหมเออ พวกแล้วก็จะมีพวกคู่มือโรคต่างๆวิตกกังวลจะเป็นโรคไหนลองเข้าไปอ่านคิดเองหรือเปล่าก็จะได้รู้ถูกไหมอ่าพวกอุบัติเหตุว่าเอออุบัติเหตุมันจะคล้ายๆกับพวกปฐมพยาบาลว่าเออเกิดนู่นนี่นั่นแล้วจะทำยังไงเช่นก้างปลาติดคออ่ะทำยังไงได้บ้างกลืนข้าวนู่นนี่นั่นแอปก็จะมีบอกเนาะก็ไม่ต้องไป search หาไอ้ไป search หาเนี่ยก็ไม่รู้คนแนะนำเนี่ยถูกถูกผิดผิดมั่วไปหมดแต่แอปเนี้ยคือเขาแอปพูมาแล้วว่ามันใช่ข้อมูลมันถูกอะไรเงี้ยก็ดี นอกจากนี้นะก็จะมีแบบคู่มือด้านสมุนไพรคู่มือยาแบบยาพวกสามัญสามัญยาง่ายๆเนาะแล้วก็เด็ดมากๆทุกคนมีคู่มือกดจุดด้วยสมมติว่าเฮ้ยวันนี้นอนไม่หลับอ่ะมีมีกดจุดช่วยนอนหลับ เออมันดีแล้วว่าแบบ โหลดเองก็ได้หรือจะแนะนำให้คุณแม่คุณแม่ที่บ้านโหลดให้เขาดูแลสุขภาพตัวเองด้วยอะไรเงี้ยก็ถือว่าดีเป็นแอปที่แบบ very good มากๆเลยทุกคนจริงอ่าต่อไปแอปแรกผ่านไปนะคะแอปที่สองแอปที่สองเนี่ย จะเป็นตัวช่วยเกี่ยวกับการจัดระเบียบชีวิตเนาะอืมซึ่งจะตัวจัดระเบียบชีวิตเนี่ยก็จะมีสองแอปด้วยกันที่อยากแนะนำนะคะแอปแรกจะเป็นแอป To Do ก็เหมือนเหมือนแบบเป็น To Do list อะค่ะที่ทุกคนทราบกันบางคนอาจอาจถ้าเป็นสมัยก่อนเนาะเราจะชอบจด To Do list เนี่ยเอาไว้ในสมุดใช่ไหมเออแต่แบบ ปัจจุบันบางทีเราไม่รู้ว่าเฮ้ยงานจะวิ่งมาหาเราเมื่อไหร่หรือแบบอะไรไอไอเดียเจ๋งๆมันจะผุดขึ้นมาตอนไหนจะวิ่งไปหาสมุดมาจดมันก็ไม่ทันการเสร็จแล้วบางทีก็ลืมใช่ไหมเออ เพราะฉะนั้นน่ะสมมติว่าถ้าเรามีแอปนี้ใช่ไหมสมมติว่าหัวหน้าไลน์มาสั่งงานเด้งตึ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 ้งเราก็อืมอ่ารับทราบค่ะแล้วเราก็มาพิมพ์ใน to do list ว่าต้องทำนี่นะสมมติวันหยุดไงเราไม่ได้อยู่ที่โต๊ะทำงานเรายังทำไม่ได้นึกออกไหมแต่เออเดี๋ยวเราจดไว้ก่อนว่าเดี๋ยววันจันทร์ฉันกลับไปทำฉันไม่ลืมแล้วบางทีมันมีแบบ list มันเยอะห้าอย่างสิบอย่างเงี้ยเออถ้าเราถ้าเราจำเอาอ่ะเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวโดนด่านะคะทำงานไม่ครบแต่ถ้าเรามี to do list เนี่ยเอาเราจดไว้แล้วใครสั่งอะไรฉันจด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 ปุ๊บวันจันทร์ฉันก็ไปเคลียร์ทุกอย่างเรียบร้อยดู perfectionist สุดๆอืม หรือหรือถ้าเกิดว่าแบบ เราแบบมีไอเดียอะไรปิ๊งมาเดิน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 ไปเดินห้างอย่างเฮ้ยแบบเฮ้ยมีไอเดียเฮ้ยอยากทำคลิปเรื่องนี้จังเลยอะไรอย่างเงี้ยเออจำไว้ก่อนกลับถึงบ้านลืมทุกคนคิดอะไรได้ต้องจดเลยแล้วตอนนั้นใกล้ตัวสุดก็คืออะไรมือถือแล้วหยิบมือถือมาปุ๊บจดพิมพ์เลยว่าอืมฉันคิดอันนี้ได้ไอเดียนี้ได้ เมมเข้าไปแล้วพอกลับมาก็จะได้เอามานั่งแล้วดูว่าเออไอเดียนี้เป็นไปได้เป็นไปได้อะไรอย่างเงี้ยเออเราว่ามันดีมันช่วยแบบ ช่วยได้ดีมากๆช่วยแบบกันคนขี้ลืม <laughs> อย่างเราเออช่วยทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นเนาะอ่ะ อีกแอปหนึ่งนะคะก็คือแอป Stocard นะคะ ซึ่งช่วยจัดระเบียบชีวิตได้เหมือนกันก็คือเป็นแอปที่จะช่วยเก็บการ์ดทั้งหมดเราต้องเก็บการ์ดเป็นใบๆแล้วทุกคนก็คือเราจะมีแอปนี้ใช่ไหมมันจะช่วยสแกนบาร์โค้ดของการ์ดแต่ละแต่ละร้านค้าเช่นแบบ Starbucks M Card The วันการ์ดอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็จะเก็บเอาไว้เป็นเป็นบาร์โค้ดอยู่ในมือถือเราพอเราแบบพอเราไปมี M มี M Card ไหมคะเราก็ยื่นมือถือที่เป็นบาร์โค้ด M Card ไปก็นี่ค่ะอะไรอย่างเงี้ยเออบางคนอาจจะบอกว่าหืมเดี๋ยวนี้เขาบอกเบอร์ก็ได้ใช่บอกเบอร์ได้แต่สมมติถ้าวันหนึ่งแบบมีผู้ชายมาอยู่ต่อคิวอยู่ข้างหลังแล้วฉันไม่อยากจะพูดเบอร์นึกออกว่ามันเป็น privacy ของฉันว่าเฮ้ยมันจะมาจำเบอร์เบอร์ฉันหรือเปล่าเดี๋ยวจะแบบอะไรยังไงคือสวยไงเออแล้วก็ไม่ได้ถูกไหมอืมหรือแบบ <laughs> เปลี่ยนเบอร์เยอะเดี๋ยวก็เบอร์มงคลปีนี้ปีหน้าเปลี่ยนเบอร์จนจำไม่ได้บางทีเขาถามเบอร์เออยืนงงแดกไปสองนาทีอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ มีแอปนี้ก็ยื่นไปเลยจิ้มจิ้มจิ้มแล้วก็ยื่นไปว่านี่ค่ะบาร์โค้ดนี้เลยค่ะก็คือเก๋กูดเพิ่มความเก๋ดูแบบดูเก๋มีรสนิยมอีกระดับหนึ่งจริงทุกคนอ่าต่อไป หมดไปแล้วสามแอปนะคะนี้ก็เหลืออีกสองแอปเนาะ แอปถัดมาเนี่ยก็จะเป็นแอปที่จะเหมือนเป็นแนวศิลป์ๆหน่อยเนาะอันนี้หลายๆคนก็อาจจะรู้จักแต่ว่าหลายคนก็จะยังไม่รู้จักอย่างเราก็เพิ่งรู้จักเนาะแต่มันดีมาก เกริ่นมาซะยาวก็คือเป็นแอปที่ตัวช่วย จะเป็นตัวช่วยเพิ่มความน่าสนใจให้กับคอนเทนต์ของเรานะคะก็คือแอป Canva นั่นเองนะคะดังมากๆน่ารักมากๆแอปนี้เขาก็จะมีเหมือนเป็นแบบคล้ายๆกับเป็น pattern ของฟอร์มต่างๆเนาะซึ่งจะมีคนเนี่ยเขาไปออกแบบเอาไว้แล้วแล้วก็จะมีลงเอาไว้ซึ่งหลายๆ pattern เนี่ยก็ฟรีถูกไหมเออแต่บาง pattern ที่มันเก๋มากมันมันล้ำมากก็อาจจะไม่ฟรีอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าฟรีๆก็สวยเยอะซึ่งทุกคนถาม pattern เช่นอะไรบ้าง pattern เช่นอะไรบ้างใช่ไหม pattern ก็เช่นแบบ pattern สำหรับ ไอ จี Story pattern เวลาแบบมีกรอบ ไอ จี Story นึกออกไหมมันก็จะน่ารักน่ารักแบบมี quote มีคำมีแบบเป็นกรอบเป็นสีเป็นไล่เป็นโทนอะไรอย่างเงี้ยสวยเราลองเข้าไปดูหรือว่าจะเป็นแบบ หรือใครจะทำแบบเออ จะทำน้ำพริกขายอย่างเงี้ยเออคิดโลโก้ไม่ออกอืมเข้าไปแอปนี้ก็ได้เขาจะมีไอเดียไอเดียโลโก้ให้โปสเตอร์ใครทำใครอยากทำโปสเตอร์การ์ดเชิญอะไรเงี้ยเขาก็มีเป็น pattern แบบฟอนต์แล้วก็แค่แบบไป edit ตัวอักษรให้มันเป็นแบบข้อความของเราอะไรเงี้ยก็ได้หรือหรือใครอยากเปิดร้านอาหารใช่ไหมก็เขาก็จะมีเป็น pattern เมนูแบบน่ารักน่ารักแบบเฮ้ยมันน่ารักมันเก๋จริงคือมันดูดีมีระดับมันช่วยเพิ่มแบบเพิ่มมูลค่าคอนเทนต์เราแบบเออมันดูแล้วมันประหยัดเวลาคือถ้าคุณมานั่ง create เองมันก็เสียเวลาใช้เวลานานคุณเอาของที่เขามีแล้วมาตกแต่ง adapt adjust คือถ้าไม่อยากเหมือนเขาเลยก็เอามา adapt adjust นิดหน่อยใช่ไหมให้แบบว่าปรับนิดนู่นนิดนี่หน่อยอะไรเงี้ยมันก็น่ารักน่าสนใจหรือแบบอ่ามีเป็นเลเป็นเรซูเม่ก็มีนะทุกคนเป็น pattern เรซูเม่หรือพวกอินโฟกราฟิก presentation อะไรพวกเนี้ยเออมันก็ช่วยทำให้เหมือนแบบข้อมูลของเราเรานำเสนอมามันก็น่าสนใจแล้วก็ดูแบบน่าอ่านอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นเพิ่มความแตกต่างความโดดเด่นแบบ outstanding ขึ้นมาเลยทุกคนเออ อ่ะจบไปนะคะสำหรับแอปที่สี่ต่อไปแอปสุดท้ายนะคะแอปที่ห้านะก็คือเป็นแอปที่เราชอบมากๆเลยคือเป็นแอปที่ช่วยฝึกภาษาทุกคนแต่มันเป็นแอปฟรีคือไม่รู้ทุกคนเป็นเหมือนเราไหมแบบ คือเวลาเราอะเราไม่ได้ทำงานที่ใช้ภาษาอังกฤษในแต่ละวันเนาะแต่เราก็ไม่อยากให้แบบทักษะภาษาอังกฤษมันหายไปแล้วก็ต้องพยายามแบบกระเสือกกระสนขวนขวายนะเช่นแบบพยายามดูหนังภาษาอังกฤษเออฟังเพลงภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยซึ่งเวลาดูหนังเราเคยมีเพื่อนที่เก่งๆภาษาอังกฤษแล้วเขาก็จะบอกว่าคือเขาสำเนียงดีมากเราก็ถามเขาเฮ้ยเธอทำยังไงหรออะไรเงี้ยเออเขาก็บอกว่าเออเวลาเขาดูหนังหนังซาวแทร็กเงี้ยเขาก็ไม่ใช่แค่ดูอย่างเดียวเขาก็จะพยายามจะพูดตามในประโยคที่แบบ เออมันดูแบบน่าสนใจอะไรเงี้ยซึ่งเราก็พยายามทำตามมันก็ช่วยได้นะเหมือนแบบเราฝึก pronunciation ฝึกออกเสียงไปด้วยฟังไปด้วยออกเสียงเหมือนพูดอยู่คนเดียวพูดตามอยู่คนเดียวทุกคนแบบว่ามัน work มากมันช่วยได้ดีมากๆเลย อ่ะเกริ่นมาทั้งหมดก็คือจะบอกว่าแอปนี้ที่เป็นแอปฟรีนะคะชื่อแอปว่าเค้กน่ารักไอคอนน่ารักมุ้งมิ้งสีชมพูน่ารักมากเลยนี่แอปเค้กปิ้งขึ้นมานะคะแอปเค้กเนี่ยก็จะเหมือนแบบ เป็นจะมีเป็นคลิปสั้นๆเนาะเป็นคลิปสั้นๆเนี่ยให้เราเขาจะมีเหมือนมีเป็นสองเขาเรียกว่าอะไรวะสองอย่างให้ลองเล่นคือให้เราพูดตามคือจะมีโหมดอัดเสียงเนาะให้เราพูดตามแบบว่าประโยคนี้ใช่ไหมให้ให้เราฟังก่อนฟังเสร็จก็จะมีให้เราพูดตามแล้วก็จะบอกว่าแล้วก็จะให้แล้วก็เขาแอปก็จะประเมินว่าเฮ้ยเราพูดเป็นยังไงพูดโอเคไหมใกล้เคียงหรือเปล่าอะไรเงี้ยมือน่ารักดีแล้วก็แบบ อ่านอกจากให้พูดตามแล้วเนี่ยมันก็จะยังมีแบบให้เราเรียงประโยคอะคือเหมือนกับว่าให้เราฟังใช่ไหมเราเราฟังคลิปเสร็จปั๊บแล้วก็จะเขาก็จะมีประโยคให้เราเรียงว่าเฮ้ยที่เราฟังอะเราฟังออกไหมว่าเขาพูดว่าอะไรอะไรเงี้ยคือดีดีมากเราฟรีทั้งแอปคือฟรีแบบโอ overall ฟรีคือได้ทุกเข้าทุกได้ทุกคลิปแล้วทำได้ทุกอย่างอะคือมันดีจริงๆแล้วแบบ มันฟรีอะรู้ <laughs> เห็นกับของฟรีอีกแล้วเนาะเออเออแต่มันดีก็คือเหมือนกับว่าอย่างน้อยอย่างน้อยใช่ไหมคือเราเรียนทุกคนน่าจะได้เรียนภาษาอังกฤษมาอยู่แล้วเนาะแต่แบบพอมาถึงเวลาที่เราทำงานหรืออะไรเงี้ยเราอาจจะไม่ได้ใช้ใช่ไหมเราก็ไม่อยากให้ทักษะสูญหายไปเราก็หาอะไรแบบเนี้ยมาแบบมานั่งเล่นวันละห้านาทีสิบนาทีอะไรเงี้ยคือแบบอ่ะ Facebook เล่นเป็นชั่วโมงชั่วโมงเล่นได้ใช่ไหมเราเจียดเวลามาเล่นแอปตัวเนี้ยก็ช่วยเพิ่มทักษะภาษาอังกฤษเราได้เหมือนกันแล้วใครจะไปรู้เนาะวันนึงเราแบบเฮ้ยอาจจะมีโอกาสดีเข้ามาให้เราได้ใช้ภาษาอังกฤษถ้าเรายังฝึกไว้อยู่เงี้ยเรายังแบบเออมันยังไม่ขึ้นสนิมมันยังใช้ได้มันก็จะดีกับตัวเองด้วยเนาะเอออ่ะเป็นไงบ้างครบทั้งหมดห้าแอปแล้วนะคะก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะสนใจแอปไหนบ้างนะก็ถ้าสนใจแอปไหนก็ลองไปโหลดมาเล่นดูก็มันฟรีอยู่แล้วแล้วก็โหลดมาลองจิ้ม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 ดูว่าเออถ้าไม่ถูกใจก็ลบ <laughs> มาไม่เป็นไรถ้าถูกใจก็เออได้เก็บเอาไว้ใช้ก็ได้แนะนำคนอื่นต่อว่าเป็นเรื่องราวดีๆที่อยากส่งต่อเนาะอืมก็อย่างที่บอกว่า หลายๆแอปเนี่ยก็เป็นตัวช่วยให้เราได้ใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นช่วยช่วยเพิ่มทักษะของเราเนาะแล้วก็คือแบบ <laughs> เพิ่มเพิ่มเพิ่มความเก๋กับมือถือเราแล้วอยากให้มือถือเรามีแต่แอปธรรมดาทั่วไปที่ใครๆก็มี Facebook YouTube ทุกคนมีหมดธรรมดามีแต่แอปโซเชียลไม่เราควรมีแอปเก๋ๆพวกนี้เพื่อเพิ่มมูลค่ากับโทรศัพท์ของเราแล้วก็ตัวเราด้วยนะคะวันนี้อ๋อลืม <laughs> จะไปจะล้ำล่ำจะล่ำลายแล้วลืมบอก มาเร็วไปเร็วพูดเร็วไปเหนื่อยเนี่ย <laughs> สำหรับอ่ะจบแล้วนะสำหรับวันนี้นะคะก็สำหรับทุกท่านนะคะที่ดูผ่านทาง Facebook ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะและถ้าใครดูใน YouTube นะก็อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ